เมื่อปิดตาลงแล้วเจ้าจะมองเห็นทุกสิ่ง ด้วยจิตสัมผัสของอีลูเมียผู้นี้ พลังที่สามารถโจมตีศัตรูได้ทุกหนทุกแห่ง จงดูเรื่องที่หนึ่ง skill ท่าติดตัว พรแห่งพระเจ้า การใช้ท่าหนึ่งหรือท่าสองจะเป็นการเก็บ stack เมื่อครบสองท่าหนึ่งจะ reset cooldown พร้อมอัปเกรด ท่าที่หนึ่งแสงศักดิ์สิทธิ์ ยิงโจมตีแบบธรรมดามากๆ แต่เมื่ออัปเกรดแล้วจะเปลี่ยนเป็นยิงกรงจักรอย่างรุนแรง พร้อมยกศัตรูลอย ท่าที่สองเทพพิทักษ์ ผลักศัตรูที่อยู่ใกล้ให้กระเด็นถอยหลัง หากผลักศัตรูโดนจะได้ stack สองทันที ท่า ulti พลังจิตสัมผัส ค้นหาตำแหน่งของศัตรูทั้งหมดแล้วโจมตีจากฟากฟ้า เรื่องที่สอง step การเล่น ตัวข้าอิลูเมีย ประจำตำแหน่ง mage สิ่งที่ห้ามลืมคือการเก็บ stack ให้ได้หนึ่งแต้มก่อนต่อสู้ ยิงอีกหนึ่งที stack ครบสองก็ยิงซ้ำได้ทันที หรือใช้ท่าสองโดนศัตรู stack ก็จะเต็มในทันที อัปเกรดท่าหนึ่งให้รุนแรงยิ่งขึ้น และท่า ulti ที่เล็งใส่เป้าหมายทุกตัว อาจจะบังเอิญโดนใครตายก็เป็นได้ จังหวะเก่งของฉันคือยืนอยู่แถวสองข้างหลังเพื่อน เก็บ stack อย่างรวดเร็ว ท่าหนึ่งท่าสอง stack เต็มแล้วท่าหนึ่งจะรุนแรงขึ้นมาก ulti ขัดจังหวะศัตรู ต้องรักษาระยะ ยืนห่างๆเข้าไว้ stack ครบสองแล้วยิง ใจเย็นๆ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง รอให้เพื่อนเปิดหรือรอศัตรูให้เข้ามาในระยะ นับ stack ตลอดเวลา ตอนนี้เท่ากับศูนย์ ยิงไปหนึ่ง สอง อัปเกรดแล้วจัดการ เป่าทีเดียวตายสองตัว แรงไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะ หนึ่ง สอง เป่า แรงเอาเรื่อง ยืนอยู่ไกลๆ เล็งยิงสุดปลายระยะ ถ้าศัตรูเข้ามาใกล้ค่อยใช้ท่าสอง stack เต็มแล้วเป่า ยืนไกลๆ รักษาระยะเอาไว้ ยิงท่าหนึ่งมั่วๆไป ไม่ต้องเสียดาย แต่ครบสองแล้ว เป่า รักษาระยะ หนึ่ง สอง เป่า จังหวะตะลุมบอลก็ ulti ไปเลย โอ้โห เจ้าเอเรนดอร์ไร้กาด ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง โดน เคล็ดลับคือเก็บ stack อัปเกรดท่าหนึ่งให้ได้โดยไว ยิงแรง ยิงไกล เอเรนดอร์ก็ไม่รอด เรื่องที่สาม การออกไอเทม ชิ้นแรกรองเท้าลด cooldown ต่อด้วยของลด cooldown ลด cooldown อีกชิ้น พอแล้วไหม เสริมความแรงสักหน่อยก็แล้วกัน สุดท้ายก็อดไม่ได้ที่จะลด cooldown เรื่องที่สี่ พลังแฝง ด้วยสไตล์การเล่นที่ยืนหลบอยู่ไกลๆ งั้นใช้พลังแฝงเซตนี้ ทำให้ยิงแรงขึ้น แลกกับยอมรับ damage แรงขึ้น อยู่ไกลๆ ใครก็ล้วงไม่ถึง หรือถ้าจะเข้ามาล้วงให้ได้ ก็ต้องโดนท่าสองชั้นผลักออกไป และสำหรับ rune เสริมความแรงด้วย Desolate และ Strain เพิ่มความเร็วด้วยสปิริต เรื่องที่ห้า ข้อควรระวัง พยายามอย่าให้ศัตรูเข้าถึงตัวได้ เก็บ stack หนึ่งไว้เสมอเป็นดี ยิงอีกทีอัปเกรดแล้วเป่า ยิงแรงยิงไกล เก็บศัตรูได้ไม่ยาก แล้วถ้าพลาดศัตรูก็เก็บเราได้ไม่ยากเหมือนกัน บอบบางตามสไตล์ mage นั่นแหละ ทางนี้มาลอด เก็บเอเลนดอร์ได้ไหม ไม่รอด ฉันเกิดแล้วกด ulti เอเรนดอร์ที่ใกล้ตายก็ไม่รอดเหมือนกัน เราตัวบางโดนทุบทีเดียวตาย จำไว้แบบนี้เลยก็ได้ จะได้ระวังตัว ให้เพื่อนคอยรับ damage อยู่ข้างหน้า เราคอยโจมตีอยู่ข้างหลัง เก็บ stack แล้วยิงไปแรงๆ ก็ได้ kill ไม่ยาก เพื่อนจะไปไหนเราก็ตามไป หลบอยู่ข้างหลัง แล้วยิง ปลอดภัยไว้ก่อน ใครคิดจะเข้ามาล้วง ก็มีทั้ง flicker และท่าสองพราก นับ stack ดีๆ ดูที่ใต้เลือด หนึ่ง สอง เป่า หนึ่ง สอง เป่า หนึ่ง สอง เป่า ศัตรูป้องกันอย่างเหนียวแน่น ใครใจร้อนก่อนก็คือพลาด ยิงกดดันจากระยะไกลอย่างต่อเนื่อง คลิปมาแล้ว ลุยเลยพวกเรา แตก ก็ได้เวลาเก็บกวาด ulti ศัตรูดาหน้าเข้ามา ก็ฆ่ามันให้หมด เก็บไปแล้วสาม เล่นแบบระวัง เลือดก็แทบไม่ลดเลย เห็นไหม เอาล่ะ ได้เวลาปิดเกมแล้วล่ะเด็กๆ แค่ยืนอยู่ข้างหลัง โจมตีจากระยะไกล ก็เอาชนะได้ไม่ยาก เพราะฉันคือ mage ที่โจมตีได้ไกลที่สุด เอ็ม วี พี จากการโจมตีระยะไกล โจมตีได้ไกลแค่ไหนน่ะเหรอ เอาเป็นว่าต่อให้หลบอยู่ในบ้าน ก็หนี ulti ข้าไม่พ้น นี่คือพลังจิตสัมผัสแห่งพระเจ้า ที่ส่งผ่านตัวข้า อิลูเมีย